ขนมเส้นกันหมดแล้ว กินอันนี้ก็มา พอแล้วปลาขี้โกกันเดี๋ยวที่น้อยหนึ่งหนึ่งปะ พอแล้วพี่น้องปลาขี้โก กินหลายๆมันเป็นนักเลงถ้าจำที่เขาก็เป็นนักเลงพอแล้วเห็นปะ ถ้านี่เขาก็เป็นนักเลงพ่อโตเลยได้พี่น้องนะอืม มันกินเบิร์ดยังสิเป็นนักเลงค่ะพอแล้วพอแล้ว ให้ปวงไปค่ะก็นี่อือฮึ ตั้งแต่ซ้ำนี่ก็เอาบอยู่แล้วมันบ่พี่น้องอืม อืม นี่นี่ก็บ่หมดเนี่ยอันนี้เหลือสองมาเขาไปกินมื้ออื่น แกะออกก่อน เอากินมื้ออื่นใส่ตู้เย็นไว้พี่น้องพวกเจ้าเอาสตอใส่ตู้เย็นไว้ พวกเจ้ามัดปากเด้อ ใส่ถุงเนี่ยมัดปากนี่ก็จะทำให้สีเหี่ยว เนี่ยเนี่ย ข่อยมีถุงอยู่ในนี่ มา ก็ใส่นี่ไว้ แล้วก็สิมัดไว้มัดปากไว้เลย มัดปากไว้แน่นๆอืมว่าให้จังสิใส่ตู้เย็นไว้ปะเนี่ยโอ้ย บ่มีเหี่ยวพี่น้อง บ่มีเหี่ยวหนังยางมัดไว้ก่อน โอ้ยสุดยอดเห็นปะฉลาดบ่ข่อย อืม เผ็ดกินนี่แก้แก้เผ็ดก่อน ไม่สิกินบ่หมดดอกอิ่มหรอ แต่ว่ากินแค่เผ็ดกินบ่หมดดอกพี่น้องกินหมดนี่ข่อยกิน คือสิบ่อยู่เป็นคนดอกแม่นบ่พี่น้อง สิท้องแตกก่อน อยากกินแหน่ผู้น้อยๆนี่ก็ได้ แฟนคลับว่า ผู้น้อยๆกินบ่อ้วนง่ายซั่นเนาะ ไปอ้วนได้ได้กระติกมันหลายก็ดอก กินอิ่มแล้วมันขอบคุณอย่างเซยพุ่นน่ะ อ๋อขอบคุณครับพุ่นนะขี้กระตือข่อย ขี้กระตือพวกเจ้ามีมารยาทคือของข่อยบ่ของข่อยขี้กระตือข่อยมารยาทขนาดเลย ขอบคุณครับพุ่นแล้วยามสิกินกับขอบคุณครับคือกันเด้เพราะหยังรู้บ่มันหิวเขาอ๋อเห็นบ่อืมอิ่มบ่บ่อืม ยอดเลย แฮงเว้าดูแฮงปวงอย่าด่าข่อยเด้อล่ะ ด่าโลดบ่ขี้คร้านด่าอืมข่อยทนได้คือเก่าสีทนได้เนาะพี่น้องเนาะ อือฮึ ว่า คนด่าแสดงว่าคนฮักเพิ่นว่าอีหลีพี่น้องอืม คันเพิ่นบ่ฮักเฮาเพิ่นบ่ว่าเฮาเด้เพิ่นบ่เว้านำเฮาพร้อมถ้าเพิ่นบ่ฮักเฮาเพิ่นสิเบิด จังซี่แหมพี่น้องเห็นบ่คันเพิ่นบ่ฮักเฮา อืมเพิ่นด่าเฮาแต่เพิ่นฮักเนาะอืมไปดอก พอแล้วบ่ เก็บไปกินอีกชั่วโมงนึงข้อยก็สิกินนี่กินให้มันหมดอีกชั่วโมงนึงแล้วมันท้องบกก่อนพี่น้อง เอ้าน้ำหมดแล้ว เห็นบ่พวงปานใดน้ำบ่ยังสิย่อใส่ปากอยู่บ่ คิดฮอดแก้วอยู่บ้านเนาะแก้วเฮียนข่อยแก้วใหญ่ อืม หูสิก็พกแก้วเฮียนข่อยมา แฟนคลับถามว่าบ่เห็นยายกินนมเลยซั่นบ่เห็นยายกินนมให้เบิ่งเลยซั่น อันบ่ได้กินให้เบิ่งดอกจ้าเพราะว่าหยังรู้บ่ อันข่อยกินนมยามมื้อเช้ากินอยู่โรงแรมแหมอือฮึเช็ดตัวแล้วมาเช็ดปากคือเก่าล่ะซ่ามันเถอะเนาะ อืม เชื้อโรคมื้อนี้มื้อนี้วันหยังมื้อนี้วันจันทร์บ่วันวันจันทร์มันก็สี่ทุ่มเชื้อโรคมันนอนหลับแล้วอืมสี่ห้าทุ่มเชื้อโรคมันนอนหลับแล้วก็ซ่ามันเถอะมันบ่มีดอกมื้อนี้มันนอนหลับหมดแล้ว อัน เอ้ามันตัดอีกแล้วบ่กล้องข่อย อัน แฟนคลับว่ายายคือบ่กินนมให้เบิ่งแนวซั่นว่า อืม บ่ได้กินให้เบิ่งดอกจ้าเพราะว่าหยังวะเขาไปกินข้าวยามมื้อเช้าที่โรงแรมไง กินข้าวอันเบรกฟาสต์ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงโอ้ยยามมื้อเช้าอันอยู่โรงแรม ก็เลยกินนมของเพิ่นอืมแก้วน้อยๆนี่พี่น้อง อืมพอเจ้าเคยเห็นกินนมที่แก้วโรงแรมบ่แก้วน้อยๆเนาะจ้าเนาะแก้วน้อยๆเตี้ยๆข่อยซัดไปสักสี่แก้วอืมครั้งมือห้าแก้ว อืมถ้าเพิ่นมีกล้องเขาเพิ่นถ้าเพิ่นมีกล้องวงจรปิดเพิ่นก็สิว่าป๊าดยายนี่คือกินหลายแท้กินเป็นแต่ข่อยล่มจมเพิ่นก็สิว่าเด้เนาะพี่น้องเนาะอืมแต่ข่อยบ่สนพี่น้องข่อยทำเป็นบ่ฮู้บ่ซี้ ข่อยก็เดี๋ยวก็ไปเอา เดี๋ยวก็ไปเอาข่อยมักกินนมพี่น้องตะกี้บ่มักดอกบัดนี้พอใหญ่คุ้มให้กินกินไปกินมาเพิ่นมักมานี่อืม นั่นแหละแซ่บอืมข่อยก็ไปเอากินบ่ได้ข่อยก็ไปเอา ครึ่งเที่ยงข่อยเอามาเทื่อละสองแก้วพี่น้อง งึดหลาย อันพนักงานเพิ่นก็สิเดียวเบิ่งสิ่งตาน้อยอยู่ดอกแต่ว่าข่อยแฮ่งอั่นเป็นคนหน้าด้านหน้ามึนข่อยทำเป็นบ่เหลียวเบิ่งเพิ่นแหมข่อยทำเป็น จั่งซี้แหมพี่น้องข่อยบ่เหลียวเบิ่งเพิ่น ข่อยย้านเพิ่นอายข่อย <laughs> เรื่องของเรื่อง ข่อยก็เลยบ่ได้กินนมให้พวกแก้วเบิ่งเพราะว่าข่อยกินนมยามมื้อเช้าไงอืม มันบ่พี่น้องก็จะว่าข่อยเดี๋ยวข่อยไปฮอดบ้านข่อยกินให้พวกแก้วเบิ่งแก้วใหญ่ๆเลยพี่น้อง อืมเอาให้พวกแก้วแบบสะใจลืมบ้านเลขที่ไปเลยเด้ออืมเห็นบ่ <laughs> พ่อใหญ่ <laughs> พ่อใหญ่เดี๋ยวเบิ่งข่อยว่าส่งจูบให้พวกเจ้าพ่อใหญ่ยิ้ม
Crazy.
<laughs> พ่อใหญ่ว่าข่อยบ้าเจ้าบ้าดิเฒ่าซั่น <laughs> เอาก็มีความสุขเนาะยิ้มยิ้มให้เมียว่าส่งจูบให้เมียอีกยังว่าเมียบ้าอยู่เจ้าของก็บ้านำกัน คนบ้าอยู่นำกันพี่น้องอืมคันคันคนบ่บ้าอยู่นำกันบ่ได้เด้เนาะพวกเจ้าว่าบ่ อืมก็ย้อนคนบ้าแหล้วมันจังอยู่นำกันได้อืม กินอิ่มแล้วก็สบายแล้วพี่น้อง พอดีหนังท้องตึงหนังตาก็จะเริ่มหย่อนมานี่อืมก็สิไปอาบน้ำนอนเนี่ยบัดนี้ อาบน้ำนอน นอนหลับฝันดีสุขุสุคนนะจ๊ะเด้อฮักสุขุสุคน ไปดอกพวกเจ้าสิรำคาญข่อย นำมาเตะข่อยตัวเก้าอี้เฮ็ดจังไดอืม ฮักสุขุสุคนจ้าร่ำร่ำรวยๆนะจ้าเด้ออันอยู่ดีมีแห้งร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์อัน อันซื้อเลขก็ให้ถือเลขได้เงินเข้ากระเป๋าเต็มเต็มอืมมีโชคมีลาภ เงินทองไหลมาเทมาเต็มกระเป๋าเต็มบ้านเต็มเฮียนมีแต่ความสุขความเจริญร่ำร่ำรวยๆหวัดดีจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า